วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดผัดซีอิ้วใส่คะน้าใบเคน ที่วราพรปลูกเองค่ะพี่น้องค่ะ วราพรก็จะมีเส้นสดค่ะทุกคน ก็ใส่ไข่ด้วย เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสน้ำตาล ซอสแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะทุกคน ใส่กุ้งสดพร้อมจ้ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมน้ำมันนะทุกคนนะ น้ำมันพืชเราก็ต้องใส่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้ะพี่น้อง อันดับแรกวราพรจะผัดกุ้งให้สุกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พอกุ้งสุกนิดนึงก็เอาออกจ้า เอากุ้งออกพักไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ก็ใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันเก่าด้วย ทีนี้ก็เอาน้ำมันผัดเลย ใส่ซีอิ๊วดำ หลังจากที่ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เราก็ผัดให้ซีอิ๊วเข้ากับเส้น แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเส้นเราจะอ่อนนุ่มค่ะทุกคน แล้วก็สีของซีอิ๊วก็จะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อของเส้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีผักที่เป็นก้าน ก็ให้เอาลงไปผัดรวมกับเส้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตะล่อมตะล่อมเส้นให้ไปอยู่ด้านข้างกระทะ เหลือที่ไว้ ใส่ไข่ลงไปค่ะทุกคน ก็ตอกไข่ลงไปด้านข้างนั้นเลยค่ะ ก็เอาทัพพีตีให้ไข่เดะ ให้ไข่เหลืองแตก ให้มันเข้ากับไข่ขาว แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะทุกคน ให้มันสุกนิดนึง ไข่เริ่มสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาทัพพีมาสับๆให้มันเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็เอาเส้นตะกบลงไป แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันค่ะทุกคน ผัดให้เส้นกับไข่มันเข้ากัน หลังจากที่ไข่กับเส้นมันเริ่มเข้ากันดีแล้ว เราก็มาเริ่มปรุงรสกันได้ ก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่น้ำตาล ใส่ซอสแม็กกี้ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนิดนึง แล้วก็เติมกุ้งลงไปค่ะ กุ้งที่เราผัดไปแล้ว คนให้มันเข้ากันหน่อยนึง ที่นี่เราก็มาใส่ผักกันค่ะทุกคน เอาคะน้าใบเคนใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เส้นซีอิ๊วกับผักคะน้าเข้ากัน ผัดต่อจนกว่าคะน้าใบเคนจะยุบนะ พอผักลมนิดนึงก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะทุกคน ก็เป็นจั่งใดจ้า น่ากินบ่จ้าพี่น้องค่ะ ผัดซีอิ๊วใส่คะน้าใบเคนค่ะทุกคน ราชินีผักสีเขียวค่ะ เขาก็ปิดแก๊ส จัดใส่จานเสิร์ฟ ที่นี่ใครอยากจะ เติมน้ำปลาพริก มะนาวก็ เติมเอาเองครับพี่น้องก็จับรสชาติของใครของมันทีนี้ ส่วนรสชาติในนี้ก็พอดีแล้ว ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาแค่ผักแค่มันยุบก็พอค่ะ เวลาพรผัดที่เดียวกินได้หลายคน มันก็เลยผัดยากนิดนึงค่ะทุกคน ค่ะ เสร็จแล้ว ผัดซีอิ้วใส่คะน้าใบเคน ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน จ้าวราพรโรยด้วยพริกไทย ก็มีมะนาวแล้วก็พริกป่นด้วยค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ